เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะผมผมจะมาสอนเพื่อนๆลง mod ภาษาไทย อัปเดตล่าสุดของเกม Civilization 7 กันนะผมสำหรับใครที่ยังลง mod ไม่เป็นครับ ก็อาจจะ search Google มานะผมว่า Civilization 7 นะผมแล้วก็ mod ไทยนั่นเองนะครับผม แล้วจากนั้นครับก็มาที่หน้านี้นะครับผมซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ GitHub นะผมของคุณ Scotty หนึ่งเก้าสี่สี่ นั่นเองครับผมนี่ ซึ่งอันนี้ครับผมเขาอัปเดตเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสองจุดสาม แล้วนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับผมอ่ะจากนั้นครับให้เพื่อนๆเลื่อนมาด้านบนครับแล้วไปที่คำว่า Code นะครับผม แล้วจากนั้นครับผมให้ดาวน์โหลดคำว่า Download ZIP นะครับผม พอเพื่อนๆดาวน์โหลดไอ้ไฟล์ mod ที่เป็น เซเว่น zip เสร็จแล้วนะผมให้เพื่อนๆแตกไฟล์ไปครับผม พอเพื่อนๆแตกไฟล์เสร็จปุ๊บแล้วผมให้เพื่อนๆมา Copy ไอ้ ยู อาร์ แอล อันนี้ไปนะผมคลิกขวา Copy ไปครับผม แล้วเพื่อนๆเปิดไฟล์มาปุ๊บแล้วผมแล้วเพื่อนกดตรงนี้ครับผมแล้วก็กด Ctrl V ไปผมเพื่อวางและกด Enter ครับผม มันก็จะมาหน้านี้นั่นเองนะครับผมให้เพื่อนๆ Copy แล้วก็วางแทนที่ไฟล์เดิมนั่นเองนะครับผมนี่ Copy ไฟล์ใน mod นะผม Copy ไป Copy ไฟล์นี้ไปผมแล้วก็วางตรงนี้ครับผมเนี่ยผมแล้วเพื่อนๆก็กดคำว่า replace the file in the destination นะผมวางไปนะครับผมนี่ อันนี้เขาก็จะไปอัปเดตภาษาแล้วนั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวลองเข้าเกมดูนะผมว่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วหรือยังนะครับผม อ่า เมื่อเราเข้าเกมแล้วครับผมเพื่อนๆเห็นได้ว่าเมนูของเราครับผมเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผม ซึ่งถ้าใครอาจจะยังไม่เป็นภาษาไทยครับผมให้ไปที่คำว่าตัวเลือกนะครับผม แล้วจากนั้นครับนี่ไปที่คำว่าระบบนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนภาษานะครับผม แล้วเลือกตรงนี้ให้เป็นคำว่าภาษาไทยนั่นเองนะครับผม แค่นี้เพื่อนๆก็จะสามารถเล่นเกม Civilization แบบเป็นภาษาไทยได้แล้วนั่นเองครับผมเป็นไงเพื่อนๆนี่ ก็มีไอ้นี่รายละเอียดชัดเจนเป็นภาษาไทยหมดเลยครับผมนี่เห็นเปล่าเอ่ย ชัดเจนพอสมควรเลยเห็นเปล่าเพื่อนๆ คราวนี้เพื่อนๆก็จะสามารถเล่นเกม Civilization ได้แบบง่ายๆกับภาษาไทยแล้วนั่นเองนะครับผม